สวัสดีครับ วันนี้ Cockpit เจ พี ที สาขาบายพาสและสาขาบิ๊กซีปากช่องนะครับ จะมารีวิวยาง มิชลิน LTX Trail นะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวของมิชลินมาเลยนะครับ ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยางตัวนี้ลักษณะการใช้งานเนี่ยจะใช้กับรถกระบะแล้วก็รถ พี พี วี รถ พี พี วี ก็คืออย่าง Fortuner เอ่อ Mu X หรือว่าจะเป็น เอ่อ Ford Everest นะครับ ยางตัวนี้เนี่ยลักษณะการใช้งานเนี่ยก็คือรถที่ใช้งานแบบครอบคลุมนะครับ ใช้งานได้ไปในหลายเส้นทางนะครับ สโลแกนของเขาก็คือพร้อมทุกวันมั่นใจทุกจุดหมายนะครับ การเปรียบเทียบยางตัวนี้ก็คือเหมือนจะมาแทนรุ่น มิชลิน Cross Terrain นะครับที่ติดอยู่ใน Toyota Vigo หรือว่าจะเป็น D-Max ตัวเก่าๆนะครับ ตามสไตล์ของการรีวิวของ เจ พี ที ครับ เราจะต้องพูดถึงข้อดีข้อเสียกันก่อนนะครับ ข้อดีเนี่ยเราดูมาแล้วมี สาม ข้อครับ ข้อแรกคือใช้งานได้ครอบคลุมทุกเส้นทาง คือคุณจะวิ่งทางเรียบก็ได้ คุณจะวิ่งทางขรุขระทางลุยก็ได้ หรือคุณจะวิ่งใช้งานทั่วๆไปได้หมดนะครับ ข้อสองก็คือเสียงไม่ดังนะครับ ถึงจะเป็นดอกที่ดูจะมีขนาดที่พร้อมจะวิ่งลุยได้นิดนึง แต่ก็วิ่งบนถนนเนี่ยก็ไม่มีเสียงดังนะครับ ข้อที่สาม ลายตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นกันเลยครับ ลายค่อนข้างสวยมากนะครับ ต่างจากลายอื่นๆในท้องตลาดที่มียางใช้กันมานะครับ ก็ใส่กับรถแล้วเนี่ยจะทำให้รถดูดีขึ้นนะครับ ข้อเสียมามันก็มีสามข้อเหมือนกันครับ ข้อแรกก็คือมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับยางตัวอื่นในตลาด แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ายางมิชลินเป็นยางตัวราคาพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องราคาก็จะเป็นข้อเสียข้อแรกที่เราคุยกัน ข้อที่สองนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเฉพาะทาง เช่นอยากได้นุ่มเงียบไปเลยเนี่ย ก็จะให้คำตอบนี้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าคนที่ต้องการดอกลุยๆ วิ่งเข้าลูกรังเยอะๆ ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบให้สำหรับ คนที่จะใช้ยางแบบเฉพาะทางนะครับ ข้อเสียข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สามที่เรามองเห็นก็คือตัวเนี้ยทำมาหลายขนาดแต่ยังไม่ได้ทำขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารีวิวนี้คือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในอนาคตไม่แน่ใจว่าจะผลิตหรือเปล่าในขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว คือรถที่จะใส่ก็คือรถ Fortuner ตัว ที อาร์ ดี Ford Everest นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด หรือว่ารถที่ได้ทำการแต่งมาแล้ว เปลี่ยนล้อไปเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ แล้วเนี่ย ยังไม่มียางไซส์นี้ให้ใช้งานกันนะครับ มาพูดกันต่อครับ ยาง มิชลิน LTX Trail ตัวนี้เนี่ยมีจะจะมีขนาดที่เริ่มต้นคือขนาดขอบ สิบห้า นิ้ว ยางขอบ สิบห้า นิ้วก็คือรถในตัวกระบะตัวเตี้ยตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีให้ใช้กันนะครับ ตั้งแต่ขนาด สองสองห้า ทับ เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาเป็นขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งใส่อยู่ในรถ สี่คูณสี่ หรือรถยกสูงในตัวปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีขอบ สิบเจ็ด นิ้วที่ใส่อยู่ในตัวปัจจุบัน สิบแปด นิ้วนะครับ ก็จะมีให้ในตัว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยจะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถ ยกสูงหรือ Prerunner หรือว่า ที่เป็นรถ สี่คูณสี่ นะครับ มีรุ่นไหนบ้างที่จะใช้ก็ D-Max Vigo Titan Ford Ranger พวกนี้ Nissan Navara มีหมดทุกตัวนะครับ ใช้ได้หมด นะครับ ปัจจุบันนะครับ รถที่ใช้ก็แจ้งไปแล้วว่าเป็นรถกระบะหรือรถ สี่คูณสี่ หรือรถ พี พี วี นะครับ กลุ่มที่จะเหมาะสมกับคนที่จะใช้รถ กับยางตัวนี้ก็คือรถเนี่ย ต้องการใช้รถแบบรถพร้อมที่ออกเดินทางไปไหนก็ไหนมาได้เลยอ่ะ คือใส่ตัวเนี้ยไม่ว่าจะไปไหนไปได้หมดนะครับ รถใช้งานหลากหลายนะครับ ใช้งานในการไปทำงานขนของไปเที่ยวรับลูกที่โรงเรียนนะครับ ผู้ที่ใช้เนี่ย ต้องการความทนทานเนี่ยได้ และคล่องควันความปลอดภัยในการใช้งานตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่อย่างที่ทราบไปแล้วนะครับ เรายังไม่มีขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะ ตอนนี้นะครับ ในตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ยังไม่ทำออกมานะครับ สรุปง่ายๆ ยางตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการไปหลายที่เลย ใช้งานรถคันนี้ไปทุกอย่าง ได้หลายๆแบบนะครับ ลุยบ้างนิดหน่อยวิ่งทางเรียบก็ได้ ใช้งานบ้านๆ แต่ก็ ลุยได้นิดๆนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปนะครับ มีคำถามอยากทราบอะไร ถามได้ในคอมเมนต์ จะติชมก็ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ใส่ไว้ในคอมเมนต์เราจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับ ในทุกๆคำถามและทุกข้อติชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ไลค์ แชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้และพวกเราด้วย เราจะได้ทำคลิปดีๆออกมา ให้กับผู้ชมได้อีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ